ก็สวัสดีพี่พี่ FC ช่อง My m o s Channel ด้วยนะครับผม น้องเค้กกำลังทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
กำลังล้างโอ่งครับผม
โอ่งหรือโม่ครับผม แหมเล่นมุกกันอีกแล้วนะครับพี่พี่
ล้างเครื่องโม
FC
่
ผมนึกว่าโอ่ง
เค้กนี้ล้างโอ่งมาสั่น
<laughs> เค้กกำลังล้างโม่นะครับ นี่ก็จะเป็นโม่สุดท้ายนะครับผมน้องเค้กกำลังล้างอยู่นะฮะ
เครื่องโม่นะคะเนาะ
นี่นะครับ
เนาะ
ผมนึกว่าโอ่ง
ล้างเครื่องโม่
นะครับชอบเล่นให้พี่พี่
ล้างให้สะอาดนะเค้ก
FC หัวเราะนะครับผม
เฮ้ย
อะไรฮา
เกียง
เกียง
ว่าแล้วเห็นบ่หาเกียงนะโตน่ะละมักเงียดใส่นะเค้ก
ครับปูนนี่ก็ยังผสม
ไอ้โจ้นะย่างหาย่างเขาว่าย่างหาเกียงเขาว่าเกียงอยู่ในเครื่องโม่
ทีละนิดนะครับผม ตอนนี้ แผงข้างบ้านของลุงถนอมก็จะเสร็จแล้วนะครับ
บ้านยายย้อย
ใกล้เต็มแล้วนะครับผมฉาบ ตอนนี้นะครับ
นี่เอานี้เลยจะ
ครับ
ผมบอกมั่นใจฮะ ล่าสุดนะท่านผู้ชมทุกท่าน ผมก็พร้อมที่จะมาปั่นแล้ว
ปั่นอะไรยังขึ้นไม่เสร็จเลย
ฮะ ยังเหรอ
เออ
ไอ้ยะ
บน
โอเคเอาบันไดมาเดี๋ยวผมขึ้นฝั่งนี้เอง
ไปเลยพี่โจ้ไปเอาบันไดให้พี่นายไป
ได้ เอาบันไดมาเลย
พี่นายจะได้ขึ้นข้างบนน่ะ
มีโกโกวา นี่นะอุปกรณ์ทำมาหากิน ตั้งกล้องไหมหรือยังไง
ไปให้ไปเอาบันไดตรงนู้นให้พี่โจ้ ให้พี่นาย
เอาไว้ก่อนเนาะ เอาถั่วไม่กี่เดือน ไปพี่โยเอาบันไดมา ทีนี้
นู่น
เดี๋ยวรอยื่นอันนี้นะ
รอยืดนะแล้วก็จับบันไดไว้นะ ตักไว้ไหมไปตักปูนเลยพี่โจ้ไปตักปูนเอาไว้เลย นี่ถ้ามันแค้นก็ใส่น้ำนะพี่โจ้นี่มันแค้นแล้วพี่โจ้
ได
ใส่น้ำนิด้นึงไง
จะกลางขาแล้ว ยังไงดี
ตรงนี้ไหม
ตรงไหน โตเกินไปเป็นไร
ได้
นี่ละ
ดีๆนะ
อึ๊บยะอึ๊บ
ตาดีๆนะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
Hi
ข้างในก็เป็นฉากข้างบนนะคะ
You okay?
โอเค
You happy?
happy
Oh.
ตาร้องเพลง FC ฟังเลยแล้ว
You see แล้วบ้า
โอ้ยพะไงนี่แม่
แล้วแน่นอน
You see แล้วแบบนี้
สีแล้วแน่นอน
Okay?
โอเค
Okay. Yeah, these are
ตานาย
พี่ปุ๊ you are okay?
พี่โจ้รำคาญแล้วนี่พี่โจ้เมื่อยแล้ว
เว้ยว่าจะแกล้งพี่นายอยู่
เอาลงไปแล้ว
ซอสเด็ด
บอกพี่นายร้องเพลง
ไม่รู้เขาพี่นายดิ
ก็ยังคงปู
เรื่อยๆเรื่อยๆ
กระเบื้องต่อไปพี่น้องเลย
ครับก็จะเสร็จแล้วนะครับพี่ FC
เหลือกี่แผ่นนะพ่อ เหลือขอบเหรอ
ห้องที่2นะครับผม
ขอบ 5 แผ่น แล้วตรงที่พ่อนั่งอีก4 แผ่น ผสมยาแนว
ปูน พี่โจก็ถือคู่ให้นะคะ ระวังมันย้อยใส่หูดังนะพี่โจ
เอาลงถึงข้างในก่อนนะ
ได้ ยาแนวเลยยาแนวในห้องเลย ห้องนี้นะห้องที่สองนะห้อง
น้องเค้กนั่งทำอะไรครับ
จะยาแนวก็เพิ่มได้เลยนะพี่น้องนะ
<laughs>
มันย้อยใส่ตานะตา เดี๋ยวเห็นจะเล่นมาเด้อ
หามุมกล้องก่อนนะครับพี่ FC นี่
โอ้พี่แบบนั้นก็พี่นะบอกเออเห็นนั่นตลอดได้บอก ไม่แม่ไม่เอา เด็กแขนเป็นแสนแพง
ครับผม
พี่โจทำแบบนั้นให้พี่นัทตลอด
ตอนนี้ลมก็พัดแรงเย็นดีนะครับ
ป้า ของ มันไม่แพงหรอกอะไรเดี๋ยวมันจะเสียเวลามากมายพี่น้อง ก็เลยไม่อยู่หนัก มันแคบไปหรือเปล่าตา
ได้นี่ยังบอก
เดี๋ยวเธอก็ลงมาก่อน เป็นไดยังไงกับมาให้กำลังใจหมูเฮาในเด้อพี่น้องเออ กันไม่คลิปหน้านะคะขอบคุณยาย แม่นะคะ สวัสดีค่ะ โจไปเปิดสร้างรายได้ไป
เฮ้ยไม่ให้คุณขึ้นข้างในเลย
ลงมาเลยนะเหรอ เก้าปิด เดี๋ยวพอเขาจะเป็นที่ พอแล้วมั้ย นัก ระวังที่นายเออ ตกตดเลย ได้ที่นายนะ โอ้ ตัวลือท่านตกเป็นพอดีว่าท่านตกเป็นเจอระเบิด
โอ้ละเนาะ
เห็นยังเด้อโอ้ละนอน
หมดแล้วเหรอ
เลยนะทำอะไร ไปดูก่อนปลูกให้มันหมด ไม่หมดถ้าไม่พอก็ปลูกเอา ระวังเด้อระวังมันฉลาดเด้อนะเด้อ
ไปรับจานก่อน
รอก่อน เค้กกำลังขูดปูนอยู่
โล
สบายดี แห้งนะ
แม่อยู่แม่
ใช่ปะ โอเคก็เสียงพี่โจ้เนาะ เดี๋ยวก็จะลงคลิปกัน
ได้ข้างนอกสบายดีบ่
สบายดีข้างนอก อยู่ดีมีแห้งอยู่
อยู่ได้
เขียนน้อยๆนี่ละ
มีแห้งอยู่บ่
มันมีนิดหน่อย
บ่ ซอยยังบ่
ที่แล้วแล้วข้างนอกนะ
ได้
เดี๋ยวก็ทีไปซอยโตแล้วบัดนี้นะ ไปซอยกวนโตข้างในล่ะ กวนแล้วโตข้างในเนาะ
อะไรให้หมดเด้อ
เพราะว่าตรงเราหลายกว่าว่ะ ไม่เจ็บตีละกา พี่นายบ่
เอ้ยตรงนี้ย่อยไป พาเบ่งเข้าวะ โอ้ยเบียดโว้ยเห็นมากระไดเนาะ พาเบ่งเขาอยู่ข้างในกับ ย่อยมาใส่มันแหม่
ปานนั่นบ่เซียว
โอ้ยโอ้ยเนาะ
บ่ โอโทพโลพงานเนาะพวกนี้เนาะ
นี่นะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับพี่
ไม่ได้เกิดเลย
FC ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง My Moss Channel
แล้วอยู่บ่โตนะห้องนี้มันเนี่ยนะ
แล้วแล้วสร้างแล้วเว้ย
ด้วยนะครับผม
โอ้ย
สวัสดีครับ
เว้ยแล้ว